สวัสดีด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้เป็นกิจกรรมแจกอั่งเปานะซึ่งคนนี้เป็นผู้โชคดีใน EP ที่แล้วนะก็กรอกข้อมูลไม่ครบนะครับในการแจกนะครับกรอกแค่เบอร์ไม่บอกชื่อไม่เอานามสกุลนะสำหรับตรงนี้นะครับกรอกไม่ครบผมขออนุญาตไม่แจกละกันนะครับเพราะบางครั้งผมได้ทำการแจกไป ผิดบัญชีก็มีและไม่เข้านะครับก็เป็นการโอนซ้ำครั้งที่2ครั้งที่3เป็นการแจกที่ซ้ำซากนั่นเองนะครับทำให้กิจกรรมของเราไม่คืบหน้าไปไหนนะสังเกตดูนะทุกคนก็เราก็ได้ทำการแจ้งสำหรับผู้โชคดีไปแล้วแต่ผู้โชคดีไม่ตอบกลับเราสำหรับกิจกรรมนี้นะครับจาก6 wallet นะครับจะเพิ่มเป็น9 wallet ของเรานั่นเองนะสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมของเราจะมีโค้ดให้นะทุกคนจะมีโค้ดให้นะ O 0 0 M 1 7แล้วก็เอาอะไรเดียทุกคนอีก1ตัวเอา B แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะก็เป็นกิจกรรมเม้นเป็นคนแรกนั่นเองแจกเพียง1ท่านเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมของเราเพียงแค่เพื่อนๆเม้นเป็นคนแรกและทำการเม้นนะครับสำหรับโค้ดของเรานะที่เราพูดไปก่อนเมื่อนี้ก่อนหน้านี้นะทุกคนสำหรับใครที่ ฟังมาถึงตอนนี้แล้วนะครับสำหรับกิจกรรมการแจกของเราก็คือให้เพื่อนๆเม้นเฉพาะตัวเลขนะครับส่วน ภาษาอังกฤษเราไม่เอานะทุกคนเอาแค่ตัวเลขเท่านั้นเพียง1ท่านเท่านั้นที่เราจะทำการแจกในคลิปนี้9 wallet นั่นเองนะครับ9 wallet นั่นเองที่เราจะทำการแจกเพียง1ท่านเท่านั้นสำหรับใครที่เป็นผู้โชคดีอย่าลืมทิ้งเบอร์ truemoney wallet พิมพ์เป็นภาษาไทยและชื่อไม่เอานามสกุลไว้นั่นเองนะเจอกันคลิปหน้า EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ